ผมทารุณคนอยู่แล้วพี่เพชรเร็วดึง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 
ใจเย็น
นี่ไงหนึ่งทีรถปิว ท่านลงรถท่าน
ฮะ
เชิญท่านลงรถลงรถลงรถ มารถคันนี้มารถคันนี้หรือรถแฟงก็ได้ได้หมดเลยแต่รถคันนี้มีปืน
<laughs>
<laughs> รถคันไหนก็ได้แต่คันนี้มีปืนเฮ้ยแล้วเราต้องปกป้องจากอะไรวะแฟง
ปกป้องจากผมไหม
เฮ้ยใช่เหรอ เฮ้ยไม่ใช่คันนั้นดิไม่ใช่คันนั้น
อ้าว
นี่ไงเอาคันนี้แหละ
โล่กันกระสุน
เอาคันนี้เอาคันนี้
เขามายิงเราทำไมวะนะ
ไม่เขาเป็นตำรวจเขาเป็นตำรวจตำรวจเก๊เนี่ย
อ๋อเขาเป็นตำรวจ
ดูรถไหม้แล้วล่ะรถโอ้ควันขาวแล้ว เครื่องดีเซลแล้วไปเติมเบนซินแน่เลย ไอ้เหี้ยขี่ยากนักแล <laughs> ตามมาตาม รถแม่งคว่ำหมดอะ ไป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 โอ้ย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 
โอ้โหหลุดหลุดหลุด
เฮ้ย VIP รถ VIP รถ VIP รถ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหยิงหลังโอ้
ชน VIP พี่เร็วเร็ว
เดี๋ยว
VIP ขึ้นเร็ว VIP ขึ้นยังขึ้น ยังพี่
Can't handle the heat, my friend? Okay, leave it with creepy Uncle Lester.
VIP รถ
เข็ดเลย
เยอะกันเลย โอ้ยโอ้ยไงไงไอ้เหี้ยเอ้ย VIP ร่วง
มันคืออะไรไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย ตำรวจปลอมเนี่ยข้างหลังเนี่ย
เดี๋ยวนะ มันยิงยางได้ไหมวะ
ได้ยางมาเลยยางมาเลยแต่ยางรถแฟงไม่รู้นะ
ยิงไม่ได้วะยิงยางไม่ได้ ยิงไม่เป็นไรวะไม่ทำไมควันขึ้นล่ะนะ
จะพังแล้วไงพี่
ทำไมรถเกาะมีเกาะแต่ว่าควันขึ้นวะนะ
ไฟขึ้นมาตอนเนี้ย
ตำรวจปลอมเราอยู่ไหนวะ
ตำรวจเขาขี่ตามอยู่นะตำรวจปลอมมาแล้วน่ะ มาไกลๆแล้วน่ะ
ตำรวจปลอมมันมาแล้ว
ล้มเลิกการทำภารกิจครับโอ้ยใครยิงล้อผมเนี่ยโอ้ย
อ๋อโล
โอ้แตก3ล้อเลย
ใครยิงอ่ะ
ใครยิงล้อ
ตำรวจปลอมตำรวจปลอม เรียกเราไม่ตอบเลยอย่างนี้เราต้องขี่ลงน้ำเลยไหม แฟง ตำรวจยิงกูตำรวจยิงกู
ใครมันยิงวะเนี่ย
แฟงไงแฟงยิงอยู่ข้างบนพี่
แน่จริงก็ยิงให้โดนเดี๋ย
แน่จริงก็ยิงให้โดนดิ
อ้า <laughs>
อันนี้เป็นภารกิจหักหลัง <laughs>
อุ้ย
โอ๊ย
<laughs>
กูว่าอันตรายกูว่าอันตราย
โอ้โหอันตรายแล้วเฮียตกใจเลยตะกี้จริงๆตกใจจริง
<laughs>
<laughs> อยู่ดีๆมันมา ถ้าเข้าทางนี้เป็นไงวะอ้ว
โอ๊ย
โอ้โห โดนใบพัด
โอ้โอ้เลือดเลือดแม่งแดง
โอ้ดูเลือดดิ
โอ้โห โอ้โหเอ้ยใส่ชุด FBI ว่ะ ผมไม่ใช่ผู้ร้ายนะครับผมไม่ใช่ผู้ร้ายอย่าจับผมผมไม่
<chuckles>
เนี่ยนำส่ง
ได้ทำผิดอะไรครับผม
ต้องอยู่เฉยๆนะครับ
ผมไม่ได้ทำผิดอะไรครับไม
<chuckles>
่
นักบินขับนิ่มๆหน่อยครับเมาหัวครับนั่งข้างในครับ
โอ้ยไม่ไหวตอนเนี้ยจะอ้วก
โอ้โห
โอ้เมา
โอ้โห
โชว์ลีลากันอีกแล้ว
<laughs>
ให้ทุกท่านอยู่ในความระเบียบเรียบร้อย กัปตันจะทำการลงจอด landing แล้วชิวาชินกจูวันทำจะทำการลงจอดฉุกเฉินกำลังทำการจอดฉุกเฉิน จะถึงภาคพื้นในอีก3 2 1ลงจอดเรียบร้อยแล้วลงจอดเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณลูกเรือขอบคุณลูกเรือทุกท่านที่ให้ความร่วมมือแล้วก็เดินทางกับเราแล้วสายการบินจะจอแฮฮอ มาถึงสนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกคนรัดเข็มขัดเมื่อเราเครื่องบินไปถึงกับที่ทุกคนรัดเข็มขัดแล้วเครื่องบินไปถึงกับที่
สายการบินชัดเจนแอร์ไลน์ บริการดีเยี่ยม
เตรียมตัว
ตายเตรียมตัวตายเพียงลำพัง
โอ้ย
โอ้โห
ถึงโดยสวัสดิภาพ ทุกคนเช็คของให้เรียบร้อย
เออ
เราถลาลงเลยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเรือเอ้ยเดี๋ยวเครื่องบินพัง โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
คอนเทนต์ใช่ไหม
เอรถคันนอกนี่ดูน่าต้องสงสัยมากเลยนะครับเนี่ย
รถอะไรหรอ
เอาอีกแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
อย่าให้
ว่า
หน้า
พี่เสีย
เจตนา
ร้านเนี่ย
เงินไปมากกว่านี้เลย
<chuckles> พอดีผมมาตรวจสายตรวจแถวนี้ครับโอ้โห
โอ้ว่าละกูว่าละ
ผมไม่ได้มีพิรุธอะไรครับตอนนี้ผม มีใบในการซื้ออาวุธ
อ๋อมีถูกอะไรนะครับโอ้
ใบอนุญาต <laughs> โอ
ใบอนุญาตในการซื้ออาวุธนะตอนนี้
โอเค โอ้ โอ้ยโอ้ย
ท่านแหน่ ครับว่าไงฮะ
จอดด้วยครับจอดด้วยครับโอ้โห
โอเคครับ
เสียงอะไรอยู่ด้านหน้าเนี่ยพกอะไรไว้ครับข้างหน้ารถครับเนี่ย
ไม่มีเลยครับไม่มี
จริงเหรอครับผมขอตรวจดูหน่อยได้ไหม
ใช่ครับใช่ ได้
อะไรติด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 เต็มหน้ารถนะครับเนี่ย พกระเบิดด้วยเหรอครับเนี่ย
กูว่าแล้ว วางระเบิดไว้อีกแล้ว
มันจะทำยังไงถึงจะหายระเบิดอะครับท่าน
ระเบิดทิ้งอย่างเดียว
ขับไล่ชนด้วย
<laughs>
โอ้โ
มีทางเดียวที่จะรอดนะแต่ก็อยากรู้ว่า ถ้าทำงี้มันจะเป็นยังไงวะ
เอาละ ไปอยากค้นคว้าอีกแล้ว
โอ้ โห
จิต ดูสดชื่นขึ้นหน่อยนะเนี่ยพอเดินได้อยู่
โอ้เมา
เดี๋ยว
เมา โอ้โห เฮียเมา
เดี๋ยวล้างปากก่อนน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่าแข็งเข่งแล้วตาเข่งแล้ว
เขียวปึ๊ดเลยตอนนี้หน้าจอ
โอ้โห
<laughs>
ครั้งเดียวเหรอ
ตอนนี้หลายๆครั้งแล้วพี่มืดเลยตอนนี้เริ่มมืดนะ
มันจะตายไปวะถ้าสูบเยอะ
โอ้ย
<laughs>
เอ้ยเราทำงานหนักไงทำงานมาเยอะเราก็ต้อง
ๆฮะ
เริ่มไอแล้วผมเริ่มมีไอแล้วตอนเนี้ย
<laughs> โอ้ยโอ้ยโควิดหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ <laughs> สำ เริ่มไปออกทางสำลักแล้ว
โอ้
แต่งรถอะพี่
มันก็ต้อง
meeting สักหน่อยนะ
โอ้โหน็อก
โอ้ย
ไปแล้ว
โอ้ย ความแล้ว
พี่เบ้เดี๋ยวผมขับรถเองพี่
ได้เลย
โอ้เอาแล้วให้คนเมาขับรถ กูว่า
ผมไหวผมไหว
กูว่ามีเอียงมีเอียงอ่ะ
แม่ผมแม่งเบลอร์แล้วตอนนี้แม่งเริ่มเอียงแล้ว <laughs> ไปเร็วไปเร็วพี่ไม่ไหวแล้วโอ้ย
เหี้ย เดิน เดินเดินแทบไม่อยู่แล้ว <laughs> ไปขับรถ
มาไปเดี๋ยวผมขับรถให้พี่ผมไหวผมไหวอย่างนี้ผมไหวแล้วเนี่ย
จ้า ไป ดูจากท่าเดินไม่ <laughs> น่าไหววะ ไหวจริงเหรอ
ไหวพี่ไหวสบายสบายครับไหว
เอ้ย ไม่ไหวแล้วมั้งทางออกข้างบน
ออกออกครับโอเคโอเค
ไปเดินเอียงแล้วไง
โอ้ย โอ้ย ขึ้นบันไดโอ้โอ้
ทางไหนพี่ทางซ้ายอ่ะประตูซ้ายอ่ะ
โอ้ นี่ทางนี้
เดี๋ยวผมขับเองพี่ นี่ลงรถลงรถ
เอาไปไป
ไป
เอาไฮลักรีโวไหมผมขับนะ
<laughs> เนี่ยไปไป
เอ๊ะว่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเอียงเอียงธรรมชาติแล้วเนี่ย
ปีจริงเนี่ยมัน เอียงจริงเนี่ยมันเอียงจริง
โอ้โห
<laughs> โอ้ยตายเอียงธรรมชาติ
อย่าให้คนเมามาขับรถ
<laughs>
โอ้ โห
จริงมันขับยากจริงมันมอนเมาอ่ะ รถเป๋ไปเป๋มา
ต้องเข้าไปดู โอ้ โอ้ ตายตายตาย รีวงรีโวกู โอ้ โอ้ยโอ้ย ตายตายโอเรียบร้อยโอ
เมื่อไหร่มันจะหายสั่ง
ฮะมีวิธีอยู่
ยังไงเว้ย
ลองลงรถดิ
อย่านะอย่าบอกนะ
<laughs>
ยิงทิ้งแน่เลย
เฮ้ยรถสวยนะน้อง เอ้า
<laughs> โอ้
เฮ้ยใส่ red dot แม่งโคตรเท่เลยอะดูดิ เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งอะ
มันอะไรนักหนาวะ
โอ้